เตรียมเฮครังประกาศลั่นแจกเงินอีก5,000บาทได้แค่2กลุ่มนี้เท่านั้นใครมีสิทธิ์ได้บ้างฟังด่วนค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัพเดตใหม่ๆค่ะกระทรวงการคลังลั่นจ่ายเงินกลุ่มร้องทุกข์จำนวน1.2ล้านคนรับคนล,ละ15,000บาท เลงหารือจ่ายพร้อมกับกลุ่มใหม่พร้อมเยียวยาประชาชนแบบต่อเนื่องอีก5,000บาทคาดเยียวยาเพิ่มประมาณ10ล้านคนกลุ่มแรกก็คือประชาชนธรรมดาทั่วไปกลุ่มที่2ก็คือรวมกลุ่มร้องทุกข์แล้วซึ่งหลายคนก็ถามว่างบป,ประมาณมาจากไหนงบป,ประมาณก็มาจากที่จะแจกเงินเที่ยวก่อนหน้านี้จํานวน5,000บาทอีก5ล้านคนนั่นเองนะคะและสําหรับกลุ่มที่เคยได้รับเงินแล้วจะได้รับเงินอีกหรือไม่คลิปนี้มีคําตอบนะคะ ซึ่งจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรออที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานการประชุมและก็มีนายอาคมเติมพิทยาภัยศีรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในส่วนของการตอบคําถามหลังการประชุมของทีมเศรษฐกิจก็ได้มีเนื้อหาดังนี้นะคะโดยทีมเศรษฐกิจก็ได้ถูกยิงคําถามถึงกลุ่มบัตรคนจนโครงการชอบดีมีคืนและก็โครงการจ่ายเงินสําหรับกลุ่มร้องทุกข์โดยสําหรับบัตรคนจนนั้น คำถามก็คือเงิน500บาทที่ทางกระทรวงการคลังเพิ่มให้ในบัตรคนจนนั้นจะเข้าในวันที่1ในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยหรือไม่ซึ่งคําตอบก็คือจะเข้าให้เลยทันทีและก็เงินพิเศษสําหรับบัตรคนจนภายในปีนี้ก็จะไม่มีอีกแล้วโดยต้องรอการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ทีเดียวเลยซึ่งครั้งก็คาดว่าจะมีการคัดออกแต่อย่างไรก็ต้องดูอีกครั้งหนึง่งเพราะว่าถ้าหากคัดผิดพลาด กลุ่มคนที่ถูกคัดออกจริงๆก็จะไม่พอใจรัฐบาลหรือว่ากระทรวงการคลังได้และสําหรับโครงการใหม่ที่คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้านั้นก็คือโครงการแจกเงินต้อนรับหยุดยาวในช่วงวันที่19ถึงวันที่22พฤศจิกายนอีกหนึ่งโครงการก็คือโครงการแจกเงินช่วยเหลือประชาชนและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่ใช่ชื่อโครงการเดิมก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกันและผู้ที่เคยได้รับเงินไปแล้วก็จะไม่สามารถรับเงินได้อีกทั้งกลุ่มร้องทุกข์ก็จะได้รับเงินด้วยจํานวน15,000บาทจากโครงการนี้และโครงการสุดท้ายก็คือโครงการชอบดีมีคืนใช้จ่ายเท่าใดก็ใช้ได้แต่ไม่เกิน30,000บาทซึ่งสามารถนําไปลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้กําหนดให้ผู้มีเงินได้ซึ่งมีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดา แต่จะไม่รวมถึงห้างหุ้นส่วนหรือสามัญหรือคณะนิติบุคคลหากลดย่อนค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการเท่าที่จะจ่ายได้เป็นค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการสำหรับการซื้อสินค้าหรือการรับบริการภายในประเทศที่จ่ายให้กับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว และสินค้า1นึ่ตำบล1ผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับจากโครงการพัฒนาชุมชนแล้วตามจํานวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน30,000บาทซึ่งก็เริ่มตั้งแต่วันที่23ตุลาคมไปจนถึงวันที่31ทธันวาคมโดยไม่รวมสินค้าดังนี้ 1. สุราเบียและไวน์ 2. ยาสูบ 3. ค่าน้ามันและก๊าซสําหรับเติมยานพาหานะ4ค่ารถยนต์รถจักรยานยนต์5ค่าหนังสือพิมพ์และนิตยาสาร และค่าบริการหนังสือพิมพ์และนิตยสารที่อยู่ในรูปแบบข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต6ค่าบริการจัดนำเที่ยวและ7ค่าที่พักในโรงแรมทั้งนี้ผู้มีเงินได้ต้องไม่ได้รับสิทธิตามโครงการคนละครึ่งหรือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจึงจะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องของเราก็ขอ,ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ